เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะครับปั๊มยอดวิวคลิป Reel IG นะครับแต่วันก่อนอื่นนะครับให้ทุกคนเข้ามาที่ Google เลยนะครับแล้วพิมพ์คำว่า smmdollar.com นะครับหรือไม่ก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์ใต้วิดีโอคลิปนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับจะสะดวกกว่าด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมา search ให้ดูนะครับ smmdollar.com นะครับแล้วก็ search เข้าไปได้เลย มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าเว็บอันดับแรกกว่านี้แล้วเรากดเข้าไปได้เลยนะครับ มาเข้ามาแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับเป็นสมัครใช้งานกันครับ เรากรอกชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลรหัสผ่านรหัสผ่านนะเราก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับชื่อผู้ใช้ใส่ตัวเลขใส่อะไรไปเพิ่มเติมนะเพื่อไม่ให้ซ้ำคนอื่นนะได้สมัครได้ง่ายนะครับแต่สมัครสมาชิกแล้วไปลงชื่อเข้าใช้งานกันต่อนะครับเรากรอกชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่ได้ทำการสมัครไปเมื่อกี้นี้นะครับเรากดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยครับ มาเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ของเรามันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่ขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนมาที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับเรามาดูที่หมวดหมู่หมวดหมู่ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มครับมี Facebook TikTok และ Instagram นะครับเดี๋ยวนี้ผมจะสอนเพิ่มยอดวิวคลิป Reel นะครับก็เลือกไปที่เพิ่มยอดวิวคลิป Reel ไลค์คอมเมนต์อันนี้นะครับแล้วก็มาดูที่บริการนะบริการเราก็จะเลือกเป็นยอดวิวอันนี้นะครับอันแรกเลยเนาะ เรามาดูตรงคำว่าลิงก์ตรงนี้ฮะเอามาจากไหนคือมาจากคลิป Reel IG ของเราที่จะทำการปั๊มยอดวิวได้เลยนะครับแต่ผมจะไปคัดลอกมาเนาะผมจะเอาเป็น อันนี้อันแรกเลยนะครับ ดูก่อนมีเท่าไหร่มี120วิวนะครับเราก็ทำการคัดลอกลิงก์มาวางให้เรียบร้อยเลย วางไปแล้วนะครับจำนวนขั้นต่ำ100ครับผมจะปั๊มสัก100วิวนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับปั๊มไป100วิวนะค่าใช้จ่ายที่ 0.5 บาทนะครับเราก็กดส่งได้เลยนะครับ มาส่งแล้วนะครับ ก็ได้รับคำสั่งซื้อแล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะครับ ประวัติการซื้อก็มีรายละเอียดต่างๆบอกอยู่นะพี่ราชที่เราไปแจ้งแอดมินนะครับในกรณีที่ออเดอร์เราเกิดปัญหานะมีวันเวลาที่จะได้ทำการสั่งซื้อไปนะครับนี่ก็เป็นลิงก์ IG ของเรานะที่เราได้ทำการปั๊มยอดวิวนะครับคลิปลิงก์คลิป Reel ของเราเนาะค่าใช้จ่ายที่ 0.5 บาทปริมาณคือ100วิวนะครับสถานะนี้รอดำเนินการเครื่องดำเนินการอยู่นะครับท่านผู้ชมรอสักครู่นะครับจะขอดำเนินการเราจนถึงสิ้นเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ การเติมเงินกันบ้างนะครับระบบเติมเงินของเราก็จะมีหลากหลายช่องทางให้เลือกเติมกันเลยทีเดียวนะครับมามีสแกน QR Code ได้ทุกธนาคารเลยนะครับ มี TrueMoney Wallet มีคริปโตเคอเรนซีนะครับ แล้วก็ Perfect Money นะครับ ท่านใดสะดวกเติมทางไหนก็สามารถเลือกเติมทางนั้นได้เลยนะครับ ตามสะดวกของท่านผู้ชมเลยเนาะ เอาละครับ เดี๋ยวต่อไปครับเราไปดูที่ตั๋วกันครับ ตั๋วของเราอันนี้นะครับมันคือแจ้งแอดมินเว็บโดยตรงครับเราก็พิมพ์ชื่อเรื่องครับ แล้วพิมพ์ข้อความไปนะครับว่าเราเจอปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ส่งตั๋วแอดมินไปได้เลยนะครับ แล้วไปดูที่แนะนำเพื่อนกันต่อครับ แนะนำเพื่อนอันนี้นะครับ เราก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ของเรานะครับ ไปแนะนำเพื่อนๆได้นะครับ เราจะได้อัตราค่าแนะนำคือ 3%ต่อยอดฝากที่เราได้ทำการฝากเข้ามานะครับ ก็คือ 100 บาทเราก็จะได้ 3 บาทนั่นเองครับถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ จะไปดูบริการของเรากันบ้างครับ บริการของเรานะมันก็มีหลากหลายบริการนะมีถูกใจโพสเฟซบุ๊กนะครับ ไลค์โพสไลค์อีโมจิอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีหมดเลยนะครับแพลตฟอร์มนะครับมี TikTok ด้วยนะแล้วก็ Instagram เนาะเราก็สามารถดูรายละเอียดทางด้านขวามือครับเราคลิกไปแบบนี้ครับมันจะมีด้านล่างนี้เด้งขึ้นมาเนาะเราก็ทำการอ่านให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะสร้างคำสั่งซื้อไปนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราวนกลับไปดูคลิป reel IG ของเราที่เราได้ทำการปั๊มไปนะครับว่ามันจะขึ้นหรือยังเนาะเดี๋ยวเราวนกลับไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เป็นอันนี้นะผมขอทำการกดกลับแล้วก็ทำการรีหนึ่งรอบนะครับของเดิมมีอยู่120ครับ122แล้วนะครับ รีซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ ตอนนี้ก็มันก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับกำลังจะขึ้นเนาะเดี๋ยวผมก็ตัดไปตอนที่มันขึ้นแล้วแล้วกันนะครับเพื่อท่านผู้ชมที่ไม่ต้องรอนานนะผมขอตัดสักครู่นะครับ นะครับก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ยอดวิวก็ได้ทำการขึ้นมาเป็น256ยอดวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับที่ต้องการปั๊มยอดวิวนะครับหรือว่าปั๊มผู้ติดตาม IG ก็ได้นะครับปั๊มไลค์ IG ก็ได้หมดเลยนะได้หมดทุก แพลตฟอร์มเลยนะครับ ของบริการทางเว็บไซต์เนาะเว็บไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram ครับก็มีไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวท่านใดสนใจที่จะใช้งานของบริการทางเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แล้วขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ